หิวแล้วนี่อยากกินกินข้าวหายทอดไข่สักกินลาวไปขัน
เฮ้ยเอาไปไหนประธาน
ทอดไข่ลอยฟ้าเลยหิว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  ตอนนี้เพิ่งมาทอดไข่ดาวที่เมืองไทยนะครับ
ถอดเป็นไหม
ทอดเป็น
อย่าไม้นะครับประธาน
โอเค ไม่ไม่แน่นอน
ประธานเดี๋ยวบิ๊กเล่เดี๋ยวไม้มัดเล่ประธาน
มันไม่ไม้ มันไม่ไม้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย ไม้ครับ
ไม่เลยไม่ อ่า ไม่แล้ว
นี่บ้านพวกงอเลยไม่ไม้ครับผม
ไม่แล้ว
เที่ยวเซลฝรั่งเศสเขาว่าไม่ไม้ครับนี่คือของอร่อยครับผมนี่นะ
อ่าอดกินแล้ว
นี่ครับมันไม่ไม้ครับท่านผู้ชมเขาว่าไม้ไหมครับมันไม่ไม้นะ